โอ้ โอ้ หอมๆนะครับ หาน้ำซุป สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ในช่อง จ๊วดจ๊าด ชาแนล ครับผม มื้อนี้พ้อกันยามเช้าๆเลยครับ มื้อนี้ประมาณตี 4 ครึ่งครับผม มื้อนี้อาจจะมีเมนูพาพี่พาน้องมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าครับผม ผักตายหมดครับ โอ้ บรรยากาศครับ โอ้ สุดยอดครับผม บรรยากาศยามเช้าครับผม มื้อนี้ก็สิมีเมนูนี่ ไก่อันนี้หมักไว้แต่เมื่อคืนครับผม หมักไว้ ไก่มาจากเมืองจีนพุ้นนะครับ รู้สึกว่าเพิ่นแบบ รู้สึกว่าสิอบน้ำผึ้งมานำครับ หอมๆครับผม หอมๆ ตอนแรกว่าสิทอด มันทอดบ่ได้แล้วครับผม เพราะว่าเอาเป็นว่าหมักแล้วก็ไปนึ่งเอาดีกว่าครับผม ตอนนี้ครับ นี่เฮามาตำน้ำจิ้มครับผม โอ้ย ผักเน่าตายหมดครับ ผักเน่าหมด กินนำบ่ทันครับ ตอนนี้กำลังนึ่งข้าวเหนียวอยู่ครับผม เราสินึ่งข้าวเหนียว เดี๋ยวเฮาสิมานึ่งไก่ครับผม ไก่ทางเมืองจีน ลองเบิ่งครับ แต่ว่ามันก็หอมอยู่ครับ เดี๋ยวก็ต้องถ้าข้าวมันสุกก่อน มื้อนี้พาพี่พาน้องมาตื่นแต่เช้าเลยครับผม ตี 4 ครึ่งละ นี่ครับบรรยากาศหน้าห้องครับผม มาติดตามครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยครับผม โอ้ ฮ้อนๆเลยครับ โอ้ โอ้ เนี่ยครับผมหลังจากที่นึ่งข้าวสมดเรียบร้อยครับผมร้อนๆครับผม ขั้นตอนนี้เราสิมานึ่งไก่ครับผม โอ้เบิ่งหัวมันนะ สุดยอดครับผม ทางครับ เนี่ยโอ้ยครับผม น่าจะสุกแล้วล่ะครับโอ้หอม นะครับให้ขั้นตอนนี้เราสิมาตำพริกแล้วครับผม เนี่ยครับผมเมื่อกี้ก็ได้หยุดคลิปไปสักพักหนึงครับผมโอ้นี่ครับ หอนๆครับ มันๆครับ หอมๆ มาครับตอนนี้เราสิมาตำพริกครับผม นี่แหละครับเครื่องเรามีแค่นี้แหละครับมา ใส่กระเทียมน้อยๆนึงครับผม โอ้โห ใส่น้ำปลาไปก่อนเลยครับ โอ้น้ำกระเทียมน้องกระมดครับผม ผงนัวครับ ตามด้วยน้ำตาลครับผมโอ้มดมันขึ้นครับผม โอ้นี่กระบอกโต้นครับผม ยอดครับผม ยอดครับผม นี่น้ำจิ้มเอาครับ โอ้โห ยอดครับผม โอ้ เต็มถาดเลยครับ อ๋อ มาครับมานี่ ครับผมโอ้ยน้ำจิ้มเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเนี่ย โอ้ยหอมๆเลยครับมาครับ น้อง ชิมให้พี่น้องมาก่อนนะ โอ้ อันนี้หอมๆครับ หอมน้ำซุปหอมนี่หอม นี่หอมน้ำซุปพอนะฮะ โอ้ ทาครับ มาครับผู้ที่กำลังมือในตอนนี้ครับผมโอ้ย ไก่มาเตจีนนะครับนี่ โอ้นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้เหนียวกันหอนครับผม โอ้ หอมนะครับ หอมน้ำซุป โอ้ ครับผม โอ้ ซุป โอ้มีแห้งงาม หอมตะไคร้มันมะกรูดครับผมเครื่องเทศครับผม น้ำยังพันอาบไปครับ รอครับผม โอ้ สุดยอดครับ ไก่มาแต่จากเมืองจีนครับผม ก็จะเอามาฝากครับ ครับ ข้าวเหนียวครับ โอ้ เสียงไพเราะ มาครับ เครื่องเทศ ซดน้ำมีแฮงยาวครับผม โอ้ย มื้อนี้สุดยอดครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินไก่ ไก่มาแต่เมืองจีนครับผม เขาเจ้ามาฝากครับ โอ้ ตอนเช้าก็กินข้าวได้บ่หลายปานใดครับผม พาพี่พาน้องมากินนึ่งไก่จีนครับผม กับบรรยากาศยามเช้าครับ น้ำจิ้มแบบรสเด็ดเลยครับผม เฮ็ดเองหมดทุกอย่างครับผม นี่อ่ะ โอ้ จั่งใดก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามครับผม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ทักทายกันเข้ามาครับผม สำหรับคลิปนี้ จ๊วดจ๊าด ชาแนล ขอฝากคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ